Anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
ขอความสุขสวัสดีมีโชคบังเกิดแด่ทุกที่เข้ารับชมรับฟังนะครับ การโคจรของดาวที่ส่งอิทธิพลต่อดวงชะตา ลัคนาราศีพฤษภในเดือนกันยายนนี้ ว่าตามลำดับดาวดังต่อไปนี้นะครับ ดาวตนุลักษ์เรียกว่าดาวประจำตัวได้แก่ดาวพระศุกร์ในช่วงต้นเดือนโคจรอยู่ที่เรือนภพสหัชชะได้ซึ่งปทุมเกณฑ์ แล้วศุกร์ก็เป็นราชาโชคด้วยนะครับ จะบอกถึงการได้การยอมรับนับถือ การเสียสละการบริการการแบ่งปันกับบุคคลอื่น เพื่อนพี่น้องมีความรักความปรารถนาดีต่อกัน การติดต่อการเดินทางการตลาดค่อนข้างจะมีความราบรื่นและสำเร็จสมหวังในหลายๆด้านเลยนะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องเงินทองก็ต้องไปดูดาวพฤหัสบดีที่เป็นดาวลาภะเรียกว่ารายได้หรือการประกอบอาชีพการงานแสวงอีกดวงหนึ่งก็คือดาวพระพุธซึ่งการโคจรของทั้งดาวแห่งโชคคือพฤหัสและดาวการเงินคือดาวพระพุธโคจรได้ตำแหน่งที่ดีมาก นับตั้งแต่ต้นเดือน แม้ว่าดาวพฤหัสบดีจะเป็นปราเกษตรมาจากเรือนมรณะนะครับ แต่ณวางเนี่ยกุมลัคนาอยู่ตลอดทั้งเดือนด้วย จะบอกถึงการใช้ปัญญาในการแสวงหาทรัพย์ การใช้กลยุทธ์และชั้นเชิง ความรู้ความสามารถที่มี แล้วก็แอพพลายประยุกต์เหตุการณ์ต่างๆ เพื่อให้ตัวเองอยู่รอดปลอดภัย รวมทั้งมีรายได้หมุนเวียนเข้ามาด้วยนะครับ ช่วงวันที่1เนี่ยดาวพุธกับราหูยังโคจรอยู่ในระหว่างกลุ่มลัคนา เรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ การติดเชื้อติดต่อกันจากอากาศนะครับ ไข้หวัดก็ระวังเรื่องพวกนี้ด้วย แต่เรื่องเงินเรื่องทองก็แก้เคล็ดเสริมดวงกันซะหน่อย บริจาคทรัพย์หรือช่วยเหลือทรัพย์แก่ผู้ที่ร่วมงานกัน ลงมือทำด้วยตัวเองจะผ่านออนไลน์ก็ได้นะครับ สร้างวัดสร้างโบสถ์ได้ทั้งสิ้น เป็นการแก้ 8 5 ในระหว่างกุมลัคแล้วก็สำคัญคือมฤตยูกุมลัคอยู่ด้วยสำคัญคือพื้นดวงชะตาท่านมีดาวอะไรรับมฤตยู ถ้ามีดาวเสาร์ อังคารอาทิตย์รับมฤตยูไม่ใคร่จะดีนักนะครับ ห่วงเรื่องสุขภาพ เรื่องเกี่ยวกับศีรษะสมองสายตาหัวใจ คงต้องดูแลตัวเองหน่อย มฤตยูเข้ากุมลัคน์ แต่นวางเนี่ยมฤตยูเกาะอยู่ที่ภพลาภะนะครับ จะบอกถึงเซนส์ญาณสัมผัส โดยเฉพาะการแสวงหาโชคลาภ แล้วก็การใช้เทคโนโลยีเข้ามาในเรื่องของการสื่อสาร นวัตกรรม อินเทอร์เน็ต สื่อโซเชียลนะครับ ลองประยุกต์ใช้ดูหรือไม่ก็เป็นเกี่ยวกับ AI หรือนวัตกรรมต่างๆ จะสร้างเสริมรายได้ให้แก่ตนเองดีทีเดียว ทุกอย่างอยู่ที่ปัญญาตนทั้งสิ้น ดาวพฤหัสบดีณวางกุมลัคนานะครับ ส่วนในวันที่1เนี่ยถ้ามองถึงเรื่องของโชคลาภ ก็ดูเกี่ยวกับตัวเองนะครับ สถานที่ทำงานของตัวเอง นะที่เกิด วันเดือนปีเกิด เลขบัตรประจำตัวประชาชน แล้วก็เน้นไปที่เลขบัญชีสำหรับการทำกิจกรรมการทำงาน หรือที่ได้เป็นประจำก็เนื่องจากว่าพฤหัสบดีกุมลัคน์ร่วมกับดาวพุธแล้วพฤหัสก็โคจรในเรือนพุธด้วย แล้วที่สำคัญก็เล่นของสักนิดหนึ่ง เมื่อพฤหัสเป็นดาวลาภะ เป็นอุจจาวิราช ก็คือความราบรื่นความสำเร็จสมหวังที่คนอื่นอำนวยให้ อันนี้ก็จะหมายถึงพระสงฆ์องค์เจ้าคนต่างชาติ แล้วก็คุณงามความดีที่ตัวเองสร้างทำ อุทิศบุญให้แก่ ผู้ที่มีกรรมร่วมกันให้แก่ผู้ที่มีคุณนะผู้เคยอุปถัมภ์ค้ำชูพ่อแม่ครูบาอาจารย์บรรพบุรุษที่ล่วงลับดับขันไปแล้ว แล้วค่อยทำความปรารถนาโอกาสปรากฏโชคลาภผลแก่ตนตลอดทั้งเดือนที่เดิมๆมีนะครับ ส่วนดาวการเงินคือพุธต้นเดือนนี้ก็โคจรอยู่ในตำแหน่งที่ดีภพพันธุ เป็นมหาจักรและราชาโชคก็จะบอกว่าจะได้เงินได้ทองได้ลาภได้ผล จากกิจการงาน จากบ้านเรือนที่อยู่อาศัยบ้านเช่าที่ดินอสังหาญาติพี่น้องได้ทั้งหมดนะครับโคจรร่วมกับอาทิตย์ก็เป็นเกษตราธิบดีในเรือนพันธุ กิจการมั่นคงที่อยู่อาศัยแน่นอน แล้วพอมีพุธเข้ามาด้วยเนี่ยค้าขายก็ดีนะครับถือว่าเสริมกันเป็นช่วงแห่งการพูด การอ่านการคิดการเขียนการติดต่อการประชาสัมพันธ์ การต้อนรับแขกเข้ามาสู่บ้าน ย่อมนำรายได้ลาภผลมาแก่ตนและก็เป็นช่วงที่ลูกน้องลูกหลานบริวารทำให้เกิดความสุขใจอุ่นใจสบายใจครอบครัว ในตอนนี้มีความสุขแล้วก็มีเงินมีทองมีรายได้สะพัดเลย นี่เรียกว่าพุธราชาโชค ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหามีมาเองปากต่อปาก แล้วก็พุธเป็นมหาจักร ในส่วนนี้คือต้องพูดต้องทำต้องลงมือทำด้วย แล้วพุธเนี่ยก็เป็นดาวปุตตะปุตตะในความหมายว่าลาภลอยก็ได้ การพนันการเสี่ยงโชคก็ได้ ก็อยู่ในตำแหน่งที่ดีจะมีเข้ามาจากลูกน้องลูกหลานบริวารบ้านเรือนที่อยู่อาศัยโชคเข้ามาอยู่ในบ้าน แต่ทีนี้ก็ต้องระมัดระวังกันนิดนึงช่วงนี้ทำงานจะลำบากแต่ว่าจะได้ผลดีเหนื่อยก่อนแล้วจะสำเร็จ และต้องระมัดระวังเสียทรัพย์โดยใช่เหตุเพราะความผิดพลาดพลั้งเผลอของตัวเอง เพราะอะไร ดาวบอกยังไง ก็อาทิตย์และพุธโคจรร่วมกันเล็งกับพระราหูไม่ค่อยจะถูก เรียกว่าดวงคราดอยู่นะครับ ราหูนั้นเป็นดาวแห่งพฤติกรรมการกระทำ ดาวแห่งภาระหน้าที่การงานสถานที่ทำงาน นวางเป็นนิจกุมลักษ์อันนี้คือบั่นทอน แล้วพออาทิตย์เข้ามาก็เกิดคราดนะครับ ตลอดทั้งเดือนแล้วก็จะสนิทองศาให้ผลที่ไม่ดีต่อดวงชะตา ทำให้เหนื่อยมากขึ้นและเสี่ยงต่อโรคภัยไข้เจ็บทั้งลูกหลานบริวารเช่นเดียวกันนะครับ ตั้งแต่วันที่7กันยายนไปถึงวันที่13กันยายนต้องระวังเป็นพิเศษ เพราะเป็นช่วงที่ ดาวอังคารซึ่งเป็นดาวภพวินาศด้วยปัตตนิด้วยนะครับ โคจรในภพปุตตะเล็งกับดาวพระเสาร์ โคจรวิกลคติอยู่ อันนี้ก็อาจจะมีปัญหาเรื่องเจ็บตัวทรัพย์สินแตกหักทำลาย ผู้หลักผู้ใหญ่ ไม่ถูกกันหรือ มีโรคภัยไข้เจ็บเข้ามาให้ต้องจัดการดูแลรักษา นะลูกหลานบริวารก็อาจจะหกล้มหัวร้างข้างแตกหรือเจออุบัติเหตุ จึงเป็นช่วงที่จะต้องเตือนกันไว้ระมัดระวังกันไว้ 7 กันยายนถึง 13 กันยายนนะครับ ครั้นวันที่ 13 ดาวอังคารนี่จะย้ายและเข้าสู่ภพอริ แต่ดีต่อดวงชะตาแม้ว่าอังคารเนี่ยจะเป็น ประเกษตรนะครับแต่ประเกษตรมาจากภพวินาศมาอยู่ในเรือนอรินั่นหมายความว่า ความเสื่อมความเสียหายความสิ้นเปลืองอันใดที่จะเกิด มันจะไม่เกิดมีสิ่งคอยปัดเป่า แต่ต้องใช้ความเพียรความมุ่งมั่นตั้งใจ ในการปัดเป่านั้นด้วย อังคารมาอยู่ในตำแหน่งนี้สำหรับลัคนาราศีพฤษภราศีประเภทปัสสาวะ อังคารจะได้ซึ่งอุดมเกณฑ์ด้วย ก็จะบอกถึงความมั่งมีความเจริญรุ่งเรือง ความก้าวหน้า ในขณะที่ ดาวพระศุกร์ สองดวงเป็นดาวคู่ธาตุจะย้ายพร้อมๆกันในวันที่ 15 นะครับ ย้ายเข้ามาที่ราศีสิงห์ภพพันธุนั่นก็คือตัวคุณ ได้เข้าไป ดื่มเฉลิมฉลองจัดการเรื่องข้าวปลาอาหาร ดำเนินการเรื่องกิจการงานต่างๆเป็นช่วงเสียสละแบ่งปันได้ของฝากของขวัญก็นับว่าดีเนี่ยวันที่ 15 ถือว่าเด่น แต่ว่าพุธก็จะย้าย 15 เช่นเดียวกันนะครับช่วงเที่ยงครึ่ง พุธย้ายเข้ามาที่ภพปุตตะราศีกัน อันนี้ก็เด่นมาก เด่นตรงที่ว่าพุธเข้าเป็นเกษตรและมหาอุดเกิดความมั่นคงในเรือนปุตตะ ปุตตะอยู่ที่เราจะถามถึงใครถ้าถามถึงลูกหลานบริวารลูกหลานบริวารก็ส่งเสริม แข็งแรงแล้วก็มีเข้ามาให้ใกล้ชิดทำให้เกิดความรักความสุขใจ ถ้าปุตตะหมายถึงผู้ใต้บังคับบัญชา ก็จะได้ผู้ใต้บังคับบัญชาเข้ามาเสริมเรื่องกิจการงานดำเนินการที่ค้างค้างให้สำเร็จ ถ้าถามถึง เรื่องของลาภลอยการพนันการเสี่ยงโชคก็นับว่ามีแล้วก็เด่นด้วย ภพปุตตะเนี่ยก็จะมีความหมายถึงความสุขใจด้วยก็ทำให้เกิดความสมหวังในหลายๆเรื่องนะครับ แต่ทีนี้ก็ลองดูว่าช่วง กลางเดือนวันที่16เนี่ย พุธเข้ามาตั้งแต่วันที่15นวางไปอยู่ที่ไหน นวางพุธไปอยู่ที่ภพสุภะนะครับที่ราศีมังกร ก็ถือว่า ดาวพุธให้ความสำเร็จ สมปรารถนาสำเร็จเรื่องอะไรก็ปุตตะตามความหมายที่แปลแต่ถ้าใครที่ประสงค์ลาภลอยต่างๆเนี่ย ก็ ไปสร้างบุญสร้างกุศล เป็นช่วงที่บุญพาวาสนาช่วย ที่ป่วยก็จะหายที่ไหนก็จะรักนะครับโชคลาภมั่งมี แต่ก็จะเป็นเกี่ยวกับตัวเองทั้งสิ้นเหมือนกันเพียงแต่ว่าไปเสริมบุญบารมีสักนิดหนึ่ง ใครอยากจะไปอุปถัมภ์พระหนุ่มเณรน้อยอานิสงส์ก็เห็นทันตา ใครจะไปทำบุญกับเด็กกำพร้า ก็จะเกิดความดีงามแล้วก็เสริมดวงให้สมปรารถนา มีความสุขใจแต่ถ้าใครอยากจะมีรักใหม่นี่คือช่วงแห่งการเริ่มต้น จะได้คนรักที่ดีคนรักอุปถัมภ์ค้ำชูก็นับตั้งแต่วันที่ 15 กันยายนเป็นต้นไป แล้วก็ค่อนข้างจะมีพลังที่ดีด้วย เนื่องจากว่าพุธเนี่ยเป็นดาวการเงินด้วย การเงินการประกอบอาชีพการงาน มาโคจรในเรือนภพปุตตะ จะได้ลูกค้าส่งเสริม แล้วก็เป็นลูกค้ารายใหญ่ เพราะพุธเนี่ยก็เป็นมหาอุดด้วยนะครับ ถ้ามีลาภก็ลาภก้อนใหญ่ ใครอยากจะเสี่ยงโชคก็ต้องหลังวันที่ 15 เป็นต้นไป ถึง วันที่ 3 ตุลาคมเลยนะครับ พุธเป็นเกษตรและมหาอุดเด่นมากต่อดวงชะตา อีกทั้งอังคารก็เข้าเป็นอุดมเกณฑ์ในภพอริด้วย นี่เป็นช่วงที่ลัคนาราศีพฤษภเนี่ยดวงชะตาดาวจรเข้มแข็ง แต่ก็ต้องดูที่พื้นดวงด้วยนะครับ แล้วก็พุธเนี่ยก็เล็งกับดาวเสาร์ เสาร์เนี่ยก็หมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่พ่อแม่ครูบาอาจารย์คุณงามความดี แม้ว่าเสาร์จะพักองศานะทำให้เสียลาภเสื่อมลาภผิดพลาดอยู่เรื่อยๆ หรือมีค่าใช้จ่ายเพราะผู้หลักผู้ใหญ่หรือการทำบุญ แต่ก็จะยังมีอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนถึงสิ้นปีนะครับ แต่ว่า วันที่ 15เนี่ยพอพุธเข้ามาเล็งไปที่ดาวพระเสาร์ จะได้คู่สมพล จะมีกำลังมากขึ้น แม้มีเรื่องของการจ่ายการตอบแทนการทำบุญอยู่ แต่ก็จะมีทรัพย์เกิดขึ้นเข้ามาให้จ่าย แล้วก็มีมากกว่าการจ่ายด้วย วันที่ 17 นะครับ เวลาตี 3ดาวอาทิตย์จะย้ายเข้าราศีกัน พออาทิตย์ย้ายเข้ามาก็มาส่องที่เรือนภพปุตตะ ตำแหน่งนี้ก็ จะกระเตื้องขึ้นปุตตะและลาภะด้วยนะครับ ดีในเรื่องของการเสี่ยงโชค ดีเรื่องของลาภลอย สำคัญคือพื้นดวงชะตาถ้าใครมีดาวพฤหัสบดีรับอยู่นี่ก็เที่ยงแท้แน่นอน มีลาภมีผลมีโชคมีชัย ถ้าใครอยากจะหารักใหม่ นี่เป็นช่วงแห่งความสมหวัง มีความสุขใจ ใครอยากจะหาลูกค้าใหม่ ติดต่อโปรเจกต์โครงการใดๆ หรือว่าจะซื้อบ้านย้ายบ้าน ซื้อรถหาคันใหม่มาใช้ดำเนินการได้เลย มีโอกาสสำเร็จสูง อาทิตย์เข้ามาร่วมกับดาวพุธ พุธเกษตรเข้มแข็งครับ ในภพปุตตะอาทิตย์นี่คือดาวพันธุไง บ้านเรือนรถราพาหนะที่อยู่อาศัยกิจการงานญาติพี่น้องนะครับ พอเข้าสู่ภพปุตตะนี่ก็แปลว่าได้ที่ใหม่ได้ลูกค้าใหม่ หรือ ญาติพี่น้องทำให้เกิดความสุขใจอิ่มใจ จะทำสัญญาเซ็นสัญญาใดๆสำเร็จสมหวัง และดาวอาทิตย์ก็เล็งไปที่ดาวพระเสาร์ได้คู่ธาตุนะครับ ไปกระตุ้นพระเสาร์ เสาร์นี่ก็คือเรื่องของความดีงามสิ่งตอบแทน นะความสมปรารถนา ผู้หลักผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์นะครับ กระตุ้นส่งเสริมซึ่งกันและกันให้เกิดความสมหวังสมบูรณ์ มองภาพรวมก็คือในเดือนกันยายนเนี่ยลัคนาราศีพฤษภเด่นมากในเรื่องของรายได้โชคลาภการเงินนะครับ เด่นจริงๆ แต่ก็อย่าได้ประมาทในช่วงต้นเดือนเนี่ยยังเป็นระยะแห่งคราด คืออาทิตย์เล็งกับพระราหูนะครับ ถึงวันที่ 17 ก็เป็นช่วงที่ต้องดูแลสุขภาพตัวเอง แล้วก็เกี่ยวกับลูกหลานบริวาร สุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่ด้วย ก็อย่าได้ประมาทเรื่องพวกนี้นะครับ แล้วพออาทิตย์เข้ามาอยู่ที่ภพปุตตะเนี่ย เรื่องดีเรื่องเด่นหลายอย่างเกิดขึ้น ไปจนถึงวันที่ 16-17 ตุลาคมเลย แล้วก็อาทิตย์เล็งกับพระเสาร์เนี่ย ช่วงที่เสาร์พักองศาอยู่นี้ก็อาจจะมีเรื่องร้อนใจ แต่เสาร์ธาตุไฟโคจรในราศีธาตุน้ำนะก็จะเบาลงเย็นลง ทีนี้ก็ไปดูดาวดวงอื่นบ้าง ที่ส่งอิทธิพลต่อดวงชะตา ก็คือพระราหู ราหูในฐานะที่เป็นดาวภพกัมมะ ภาระหน้าที่การงานนะครับ พฤติกรรมการกระทำตน ในช่วงที่ผ่านมาจนไปถึงวันที่ 22 กันยา นวางเป็นนิจ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพร่างกาย การตัดสินใจอะไร เอาแต่ใจตัวเองเนี่ยจะไม่ได้นะครับ ต้องอาศัยปรึกษาคนที่รัก คนที่รักจะคอยเกื้อหนุนสนับสนุน ในวันที่ 22 ราหูนวางจะเข้าสู่ภพวินาศ เป็นราชาโชค เป็นเทวีโชค แต่คำว่าภพวินาศเนี่ยต้องแก้เคล็ดนิดหนึ่ง เพื่อนร่วมงานอาจจะทำงานผิดพลาดพลั้งเผลอ ก็พยายามตรวจสอบ แล้วก็งานอันใดที่มันค้างค้าง ควรทำให้จบให้สิ้น อย่าให้เป็นดินพอกหางหมู ช่วงนี้จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือให้งานเหล่านั้นจบสิ้นไปได้ และอีกประการหนึ่ง อย่าไปยุ่งกับธุรกิจสีเทา หรือสิ่งใดที่มันหมิ่นเหม่ต่อการล่วงละเมิดศีลธรรมและกฎหมาย เพราะว่ามันจะทำให้ตัวเองมีคดีความได้ การที่ ราหูอยู่ในภพวินาศเทวีโชคเนี่ยบางทีก็ถูกเขาใส่ร้ายใส่ความ จึงต้องระวังเรื่องพวกนี้ แก้เคล็ดเสริมดวงกันหน่อย ก็เมื่อได้ทำบุญใดๆก็อุทิศให้กับญาติพี่น้องบรรพบุรุษที่ล่วงลับดับขันไปนะครับ ให้ช่วยบรรเทาเบาบาง ปัดเป่าสิ่งที่มองไม่เห็น ที่จะมาทำร้ายทำลายเราให้เสียหาย ให้พินาศพ้นผ่านไป นี่คือการโคจรของดาวที่ส่งอิทธิพลดีต่อดวงชะตาลัคนาราศีพฤษภนะครับ
Anywhere you go, you belong.